มารวมดาวที่เราฝึกมาทั้งหมดมาละขอมือได้อุ๋ง คอยท่ายากที่สุดฝึกเกิน2อาทิตย์กล้องจับภาพไม่ทัน
มะระ Diary สวัสดีครับทุกคน มะระmaraew แล้วเรียกผมมาไหมเนี่ย เรียกมาไหม
วันนี้ภารกิจของเรานะครับ
ไม่วันนี้เราจะมารวมดาวรวมไฮไลท์สิ่งที่เราฝึกมาทั้งหมดมาละตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา 2-3 เดือนก็ฝึกนู่นฝึกนี่เท่าที่ฝึกได้
ครับ
อ๋อ เรียกมาอวดลูกนี่เอง โอ้ย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู
อ่ะอันดับแรกง่ายสุดเห่อะมาขอมือได้คอย ขอมือขวาก่อนเป็นชาวร็อกขอมือขวา โอ้โหเขายกให้อย่างรวดเร็วจับกล้องจับภาพไม่ทัน
มันต้อง
อืม
เอาใหม่นะขวา
รีบนะแม่เรื่องกินน่ะ
อันนี้
นั่นแน่
ถ้ามันเบสิก
อย่าทำให้รู้สึกยากมากคืออย่าทำ
อืมมันทำแล้วก็ให้มันไปเลย
มันทำแล้วก็ให้มันขอมือนี้
เดี๋ยวเร็วกว่านี้ อัน
ทางนี้
ผิดมืองุย
เก่งมาก
ผมไม่เห็นนะดิ
มองแต่ของกิน
ขอมือมันโม่มันง่ายแม่เบสิกขอยากกว่านี้หน่อยไงก็ผ่าน
ท่าต่อมานี่จำได้ว่าไม่รู้ว่าจะทำท่าอะไรแหละก็เลยไปเปิดคลิปแล้วก็มีคนเขาสอนว่าอุ๋งอุ๋งก็คือทำท่านี้อุ๋ง
อืม อุ๋ง
อุ๋ง
ฟึบโอเค
นี่คือท่าอุ๋งอุ๋ง อันนี้คือตอนแรกเนี่ยต้องต่ำๆก่อน
อืม อืม
พอสักพักสูงแค่ไหนแม่งก็ไปถึง
อืม
นี่จะไม่ใช่หมาแล้วนะผมแทบจะเป็นแมวน้ำตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
อุ๋ง อันนี้คือฝึกประมาณวันสองวันเองนะอุ๋งเนี่ยไอ้นี่คือมือซ้ายไม่ได้นะตามันเขเข้าไม่ได้อุ๋ง
อืม <laughs>
อุ๋ง งงวะ
อืม
เชลเยอะพูดเยอะอ่ะ มือไหนก็ทำได้มือขวาไง
นั่งสวยเราต้องยกให้ระดับพอดีมันถึงจะนั่งสวยที่ว่า
อืม
นั่งสวย
อืม
เรียกผิดมันต้องนั่งรอดูหน้าผมด้วย
นั่งสวยอันนี้ไม่ได้แล้วนี่คือสูงเกินมันจะกระโดดเป็นภาระของผู้สอนว่าต้องถือให้พอดีนั่งสวยใหม่นั่งสวยใหม่
อันนี้ไม่ได้ อันนี้สูงเกิน อืม
ความผิดแม่นแหละ
นั่งสวย
บอกให้นั่ง
อ่ะ
อืม
รอดีก็อาจจะฟัง
นี่
โอเค
สูงเกินใช่ไหมล่ะมันต้องเป๊ะๆ ถ้านั่งสวยเอ้ยไม่ใช่นั่งรอผ่าน
น้องไมค์บอกเกม Academy เขาสอนจาวิทให้ up up เราก็เลยใช้คำว่า up up บ้าง up นี่ตอนแรกแค่กระโดดหาของกินเฉยๆ up ซึ่งอันนี้ก็กระโดดหาของกินนี่หว่า
อืม อืม
ก็โดดอยู่แล้วของกินน่ะยังไงก็ต้องโดด
โอ้เราลืมท่าง่ายๆอีกท่านึงไปมันง่ายแต่ว่าพอดีมันเชื่อมกับท่ายากที่สุดของเราเราเลยเก็บไว้ก่อน
อืม อืม
โอ้ท่าไหนก็มาเฮ้อ
มอบ
อือหือยังไงต่อ
แม่
ท่ายากที่สุดฝึกเกิน2 อาทิตย์ปัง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  โอ้โหก็จะตาย
ก็แม่ก็จะไหมผมไปตักมากับอาจารย์คง
เรียกว่ากว่าจะตาย มาละไม่ยอมตายทำไม
มันยิงไม่เข้า
มอบ ปังปัง
สุดท้ายก็ทำได้เป็นไงล่ะอาโจ
เอาหมุนมาละ มาละจริงๆหมุนง่ายแค่เอาอาหารวาดไปวาดไปหมุน หมุนเก่งมาก
มันแค่เดินตามของกินนะแม่มันเป็นท่าด้วยเหรอ
อยากให้คอยสัก15 20
มันไม่คอย
อย่ามาพูดกับผมแบบนี้นะผมคอยได้
คอย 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 เก่งมาก
กินได้แล้วเย่
ขอ
เก่งมาก
นานกว่านี้หน่อย
พอแล้วนานเล็กหนาเนี่ย มันจะไปรออะไร
คอย คอย
ขอ 10 วิ
คอย
เหนียวคอยไง
คอย
คอยอยู่แต่กลิ่นมันแซ่บ
คอย
กลิ่นมันหอมเหลือเกินอ่ะ ไก่ยังอ่ะ โอ้มันยั่วนั่นเนี่ย มันยั่วนั่นนี่ โอ้เพิ่มอีกโอ้โห
คอย คอย
มันอยู่ด้วยกันเยอะๆโอ้โหมันน่ารวบอ่ะ
ไม่ คอย
โอเครู้แล้วว่าคอย
กินได้
เย่กินได้สักทีโอ้โห รอตั้งนานทำไมตอนกินมันแป๊บเดียวอ่ะ
เก่งมาก เก่งมาก
ทรมานแต่ก็ผ่านมาได้ครับผมเก่ง โอ้วันนี้ เหนื่อยสุดๆฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ช่อง tvmunk วาไรตี้ไว้ด้วยนะ ขอไปทะเลาะแย่งของกินกับแม่ก่อน บ๊ายบาย
อุ้ย <laughs>